ให้เรียนฟรีจบปริญญาตรีไม่ต้องเป็นหนี้กยศ เราขอลงทุนกับการสร้างคนนี่คือหัวใจประเทศไทยจะดีกว่านี้ได้ เมื่อคุณภาพ คนดีเราต้องไม่ส่งมอบความยากจนเราต้องไม่ส่งมอบ ภาระหนี้สินให้กับคนรุ่นต่อไปให้มันจบ ที่รุ่นอย่างเราเราต้องสร้างพลังอำนาจให้กับประชาชนก่อนให้ประชาชนเนี่ยได้สามารถปลดปล่อยศักยภาพของคนไทยได้อย่างเต็มที่อุปสรรคขวางกั้นที่มากที่สุดใหญ่ที่สุดก็คือกฎหมายขายข้าวเปลือกได้โลหนึ่งไม่ถึง10 บาทเรามาซื้อห้างสะดวกซื้อในกรุงเทพในเมืองสิคะกิโลนึง 60-70 บาทเงิน 50-60 บาทนี่หายไปไหนต่อกิโล หายไปอยู่ในกระเป๋าคนรวยหมด เราจะทำให้ประเทศดีกว่านี้ได้เนี่ยด้วยนโยบาย ที่เราเรียกสั้นๆว่า3สร้างนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องสร้างพลังอำนาจให้กับประชาชนก่อนให้ประชาชนเนี่ยได้สามารถปลดปล่อยศักยภาพของคนไทยได้อย่างเต็มที่อุปสรรคขวางกั้นที่มากที่สุดใหญ่ที่สุดก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับใบอนุญาตต่างๆเนี่ยนะคะมีพันกว่าฉบับเราแขวนเอาไว้พักใช้ไว้ 3-5 ปีเพื่อให้ คนไทยเนี่ยได้เริ่มต้นทำหากินได้เร็วขึ้นอย่างเช่นจะขออนุญาตอย.เนี่ย6 เดือนถึงปีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราออกกฎหมายนี้เนี่ยเราจะแขวนเอาไว้3 ปีถึง5 ปีเนี่ยไม่ต้องไปขออนุญาตอย.ยกเว้นอย่างเดียวคือยาอาหารอาหารเสริมเครื่องสำอางเครื่องดื่ม ไปจดแจ้ง นะคะซึ่งมีเว็บไซต์จดแจ้งอนุมัติทำมาหากินได้ทันทีภายใน7 วันแต่ทำผิดกฎหมายไม่ได้นะอีกด้านหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือการกดทับเรื่องรัฐราชการการวัดผลเนี่ยจะต้องให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนในการที่จะโหวตเหมือนในต่างประเทศ แล้วก็รวมทั้งรัฐวิสาหกิจเราต้องเปลี่ยน KPI ใหม่เลยเปลี่ยนกฎเกณฑ์ใหม่เลยว่า รัฐวิสาหกิจและข้าราชการมีหน้าที่ทำให้ประชาชนทำมาหากินได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นลดต้นทุนขึ้นตัวที่3ที่จะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นและสำคัญเรื่องของ คอร์รัปชัน คอร์รัปชันนี่คือมะเร็งร้ายที่กัดกินประเทศวันนี้งบ3 ล้านกว่าล้านเนี่ยมันละลายหายหมดค่ะ มันไปไม่ถึงประชาชนเราถึงยากจนอยู่แบบนี้ดังนั้นเราต้อง ปลดเรื่องของการคอร์รัปชันว่าถ้าเรามาเนี่ยคอร์รัปชันเนี่ยจะเป็นศัตรูร้ายที่เราต้องปราบให้ได้นะคะปลดล็อกตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของการเมืองค่ะความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยเลือกฝั่งหนึ่งก็ติดล็อกเลือกอีกฝั่งหนึ่งก็ติดหล่มเป็นอย่างนี้มา17 ปีแล้วคนที่แย่หรือทุกข์หนักที่สุดคือใครคือประชาชนรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ของประเทศ ต้องไม่เขียนมาจากปลายกระบอกปืนของพวกที่รัฐประหารแต่ต้องเขียนจากมือจากปากกาของประชาชนอันนี้คือการปลดล็อกให้ประชาชนเนี่ยได้ระเบิดศักยภาพของตัวเองได้ขณะเดียวกัน การเพิ่มพลังอำนาจการสร้างพลังอำนาจของประชาชนมีอีกมือหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะต้อง ให้โอกาสประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงแหล่งทุนแหล่งความรู้และแหล่งตลาดเขาถึงจะไปได้ดอกเบี้ยถูก เราถึงได้มีกองทุนเครดิตประชาชนและกองทุน SME เป็นตัวหลักเพื่อที่จะให้คนตัวเล็กๆไว้ให้กับเด็กจบใหม่หรือว่าพ่อค้าแม่ขาย ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันต้องไปกู้นอกระบบเนี่ยได้กู้เริ่มต้นเอาเครดิตตัวเองไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันไม่เครดิตบูโรไม่เกี่ยวนะคะ กู้ได้ตั้งแต่ 5,000 บาท ไปถึง 50,000 บาท รักษาเครดิตได้กองทุนนี้อยู่คุณไปตลอดชีวิตคุณจะสามารถไปปลดหนี้นอกระบบคุณจะสามารถตั้งตัวได้ SME เนี่ยมี3ล้านกว่ารายก็จริงนะคะแต่จ้างงานคนถึง17ล้านคนทั้งในระบบและนอกระบบ17ล้านคนเนี่ยเกือบ1ใน3ของประเทศนะคะเราจึงต้องให้ความสำคัญกับ SME เราต้องให้เข้าถึงแหล่งเงินให้ได้ เรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนแล้วต้องเข้าถึงแหล่งตลาดเข้าถึงแหล่งความรู้ในการพัฒนาเราจะทำศูนย์พัฒนาสินค้าเกษตรและโลจิสติกทุกจังหวัดรัฐลงทุนให้คนตัวเล็กตัวน้อยทำเกษตรขายข้าวเงี้ยขายข้าวเปลือกได้โลหนึ่งไม่ถึง10บาทเรามาซื้อห้างสะดวกซื้อในกรุงเทพในเมืองสิคะกิโลนึง 60-70 บาทเงิน 50-60 บาทนี่หายไปไหนต่อกิโลหายไปอยู่ในกระเป๋าคนรวยหมด แต่ถ้าเราทำศูนย์นี้เงินจำนวนนี้จะกลับคืนสู่เกษตรกรจะทำให้ GDP ของจังหวัดและรายได้ของคนตัวเล็กเกษตรกรดีขึ้นอย่างน้อยเรามั่นใจว่าใน2ปีแรกต้องดีขึ้น 3-40% เมื่อดีขึ้นค่าแรงขึ้นเองสร้างที่2คือการสร้างรายได้ วันนี้เนี่ยประเทศไทยต้องไม่โตจากการกู้เศรษฐกิจไทยจะโตได้จากการสร้างรายได้และต้องคิดให้เป็นความแข็งแรงเดิมของประเทศไทย 1. เกษตรเป็นมหาอำนาจด้านอาหารท่องเที่ยวเราต้องยกระดับการท่องเที่ยวและต้องอนุรักษ์สภาพแวดล้อมไปด้วยกัน 3. การรักษาพยาบาลเรื่องสปาเรื่องเวลเนสซึ่งเราต้องเป็นศูนย์กลางในการที่จะฟื้นฟูสุขภาพหรือการที่จะซ่อมสุขภาพของคนทั้งโลกหรือเมื่อมีโรคระบาดเราต้องเป็นหลุมหลบภัยของโรคระบาดของโลกได้มั่นใจว่าทำได้ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะเลยเราจะต้องดึงความแข็งแกร่ง จากศูนย์กลางของภูมิภาคเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกให้ได้ เรามองทั้งทางบกทางเรือทางอากาศเราจะศึกษาคลองไทยนะคะอย่างจริงจังเพื่อที่จะไม่ใช่ขุดคลองเพื่อคลองแต่เราอยากจะทำเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะเป็น แหล่งในการลงทุนให้คนทั่วโลกเนี่ยมาลงทุน แต่เราจะศึกษาให้ละเอียดและเราไม่ตัดสินใจเอง เราจะเอาข้อดีข้อเสียมาให้ประชาชนทำประชามติว่าจะทำหรือไม่ทำรายได้เข้าประเทศอย่างไร เราต้องอาศัยโครงการที่มีความแรงพอที่จะ restart เศรษฐกิจไทยได้อีกครั้งหนึ่ง รายได้ก้อนที่ 2 ที่เรามองคือโลกยุคใหม่ คือ digital economy วันนี้ไม่ต้องลงทุนสักบาทเลย เราก็ทำกฎหมายให้เอื้อเท่านั้นเอง สุดท้ายก็คือการสร้างความสุข ดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็คือเรื่องของสวัสดิการต่างๆ เรามองว่าคนไทยเนี่ย ความเหลื่อมล้ำต่างๆเนี่ยมันมาก เราต้องให้เมื่อรายได้เขาขยับให้ดีขึ้นแล้ว เราจะต้องให้สวัสดิการให้เขาทั่วถึง เราจะลงทุนกับการสร้างคน เพราะการสร้างคนคือการสร้างชาติ ดังนั้นให้เรียนฟรีจบปริญญาตรีไม่ต้องเป็นหนี้กยศ เราขอลงทุนกับการสร้างคนนี่คือหัวใจประเทศไทยจะดีกว่านี้ได้ เมื่อคุณภาพคนดี และเราจะลดเวลาเรียนลง 3 ปี แต่เพิ่มคุณภาพการเรียนโดยใช้เทคโนโลยีมาช่วย ในแผนของเราเราจะไม่ตัดเสื้อโหลให้ใส่ เราไม่ใช่ว่าให้เด็กเรียนเหมือนกันหลักสูตรเดียวกันทั่วประเทศ เด็กในโรงเรียนเดียวกันมีความสนใจแตกต่างกัน เราจะให้เด็กรู้ตัวตนตั้งแต่มัธยม แล้วถามว่าจะเอาครูจากไหนที่เก่งๆ โอ้โหง่ายมาก เดี๋ยวนี้เราใช้เทคโนโลยี เอาครูจากต่างประเทศ เอาครูเก่งๆในกรุงเทพสอนไปถึงยอดดอยได้ทำไมจะไม่ได้ เราลงทุนแค่นี้ลงทุนให้เด็กไทยเก่งและทันโลก ประเทศไทยถึงจะดีขึ้นกว่านี้ ผู้สูงอายุเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มขั้นแล้วนะคะ เราจึงต้องให้เด็กเนี่ยเรียนเร็วขึ้น 3 ปี จบที่อายุ 17-18 เราต้องทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยกลับมาแข็งแรงและยังทำงานต่อได้ เราจึงมีนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมผู้สูงวัยบำนาญ 3,000 บาทเนี่ยจะทำให้คนหนุ่มสาวตั้งตัวได้เร็วขึ้น เพราะเขาพ่อได้ 3,000 แม่ได้ 3,000 ลูกไม่ต้องห่วง เขาจะมาเอาเงินเดือนของเขาเนี่ยมาสร้างอาชีพของเขาได้เร็วขึ้น ดูแลครอบครัวเขาได้อย่างมีคุณภาพ และประโยชน์ประการสุดท้าย นี่คือแผนกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ที่เราจะทำให้ประเทศไทยดีกว่านี้ในด้านการเพิ่มพลังอำนาจประชาชน เราจะทำให้ประเทศไทยมันดีขึ้น